ใหม่เลยพี่น้อง นี่ครับ แต่ว่าหมองนี้เขาก็จอดไว้ก่อน ลัดทางเลยครับพี่น้อง พี่ครับพี่น้อง หน้าขวยเลย ไกลๆเลยเรียบร้อยครับผมโดนบักไง อุ้ยเสียกตึงๆโอ้ ใช่ล่ะ อุ้ยพี่ครับ หงายท้อง สวัสดีพี่น้องกันอีกคือเก่าครับผมกลับมาพบมาพอกับ ลงท่ง Channel หาอยู่หากินกันคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้ ตามที่ผมเคยบอกไว้ครับหนู ฟังหวยเฮามื้อนี้ ผมต้องแก้มือให้ได้นะครับ เพราะรอบที่แล้วเฮาได้แต่หนูทองขาว สองตัว นะครับ เพราะว่ามันมันเดือดแห้ง มันขอนแล้วนะครับมื้อนี้เป็นกับดักครับ กับเหล็กแล้วก็เป็น เป็นเหยื่ออ้อยเหยื่อห้ำนะครับ ใส่ไว้หม่องเดียวเลยครับมื้อนี้เออสองหม่องครับสองหม่อง นี่ครับ ลองเบิ่งนะครับเหยื่อห้ำอย่างเดียวเลยมื้อนี้นะครับแต่ว่าสิบ่มากวนมันแรงครับบ่มากวนมัน สิบ่ออกมาเลาะสิบ่ออกมายิงนะครับสิใส่ มั่งไว้อย่างเดียวเลยนะครับไปลุยครับพี่น้อง เอาลุ้นกันว่าเฮาสิเอามันได้บ่หนู ข้างหนองห้วยนี่ เพราะว่ามันเดือดซะเหลือเกินเลยนะครับมัน ยามกันหลายรอบแล้วทั้งขี้ไตทั้งเหยื่ออีปูทั้ง เหยื่อ มันนะครับโอ้หลายไปลุยกันครับพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งมันยังเหลือบ่นะครับเฮ้ยบ่เหลือจังไดพี่น้องเบิ่งดูบาดนี่ เฮ้ยมันยังขวดออกมาครับ รอบ โอ้ย มันพ่อแม่เราจมแล้วมัน กิน ออกไปขวดนานผักแล้วพ่อม โอ้พี่น้องมึงดู มันจะกินเข่าเฮาพวกเรามันมาแรงยังไง แล้วมันขวดเดือดอีหลีได้ครับผมนะมันขวดส่วน คู่ห่วยลงไปเลยมันกูล่ะ มึงดู นี่เบิ่งมันโคนอันนี้ออกมาเลย เดี๋ยวครับ มันขวดใหม่เลยพี่น้อง นี่ครับ โอ้ ใส่ใส่ครับใส่ใส่ก็ได้รอบนี้เอ้า นี่เปลี่ยนหม่องใส่ครับพี่น้อง เขาก็จังมาลุ้นมาเบิ่งว่ามัน จะออก หม่องใดนะครับ ถ้าลางหม่องมันก็บ่ค่อยอยากออกมา แต่ว่าหม่องนี้เขาก็จอดไว้ก่อน ปุ่นครับทางมันลงมาพี่น้องมึงดู หากินเดือดเลยมันนี่พี่น้องเห็น เงียบปูบ่ครับมันจากรอบที่แล้วผมใส่ไปมันบ่กินบัดนี้มันขาบมากินอยู่พี่ครับ มึงดู ปูเผาเฮาแน่นอนล่ะนี่ เออมันออกมากินพี่ เอาใส่ไปนี่เลยครับ เอาละ ลัดทางเลยครับพี่น้อง พี่ครับพี่น้อง หนาขวยเลย ไกลๆเลย เหลือแต่มันสิกัดสายยาง นี่ครับ เอา ขี่มันครับพี่น้อง มันกินกองเขาห้องรอบนั่น ขี่ยามสิอีก ยังเหลือครับหนูมึงนี่ เอาว่างหมูเก่านี่นะครับ จากมันสิตื่นบ่ตื่นหมูเก่านี่ก็ได้ตอนนั้นบ่กินครับแต่ว่ามันกินย้อนหลังมานี่ เขาอ้อยครับมื้อนี้ สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง เมื่อคืนนี้ฝนตกครับ มาลุ้นกับเฮา จักสิเป็นจังไดครับพี่น้องบ่รู้ว่าสิมีแต้มบ่นะครับฝนตกนะครับลุ้นอยู่เมื่อคืนนี้ก็ได้ จะตกแห้งเด้อก็ตกมา พอคราวหนึ่งอยู่แล้วครับ อ่ะไปเบิ่งครับว่าเฮา สิมีแต้มมีโตบ่นะครับสำหรับกับ อยู่หม้องนี้เฮาก็ใส่ไว้นะครับหม้องดอนนี่เอามันบ่ได้จักเทื่อ อ่ะไปลุ้นนำกันพี่น้อง อืม อืมพี่น้อง เรียบร้อยครับผมโดน บอกแล้ว <laughs> บ่พันอันนี้บ่พัน มันมาบ่ฮอดปีครับมันเรียบร้อยอยู่นี่ก่อนแล้ว อู้พี่น้องเอาจนได้ครับมึงนี่ เขาอ้อยเฮาบัดนี้มึงเป็นจังได บักสัง อู้พี่น้อง นี่ล่ะนี่ล่ะตัวใหญ่มัน นี่ อู้ยครับ สิมันออกช่วง ก่อนฝนอยู่ครับพี่น้องช่วงหัวแล้งเพราะว่าฝนมันตกประมาณสองทุ่มสามทุ่ม เนี่ยครับตกเปียกๆเลย เอาหมานแล้วพี่น้องหมานแล้วเจ้านี่ ดอนนี่ได้แล้ว นี่แถงเงี้ยห้ำ เงี้ยอ้อยครับผม หนึ่งแต้มมาแล้ว ผมคาดว่ามันมันน่าจะติดหม่องเดียวเพราะว่ามัน มันน่าจะมีตัวเดียวครับพี่น้องหม่องนี้ เนี่ยเห็นบ่ หม่องนี้บ่ออกมา อืม โดนเงี้ยห้ำเข้าไป อยู่สั่งมั่งเลย เรื่องนี้ก็หยอดเข้าไว้ครับเพราะว่าเมื่อคืนนี่ เพื่อออกมา ลอยเบิง นี่ อาจจะมีตัวเดียวนะครับมึง อืม นี่ครับหวยมันอยู่นี่ครับพี่น้อง เพราะว่าหนูบ่หนีบ่หนีไปไสเลย อืมก็บ่โดน อ่า นี่ครับ ฝน ตกข้ามเข่าเปียกแล้ว ครับพี่น้อง มองดอนเอาจากยางเนี่ยได้แล้ว นี่ครับเดี๋ยวเรามาลุ้น มองหญ้าในเปียกันต่อนะครับฟังหวย นี่นะครับ บ่รู้ว่ามันจะออกก่อนฝนตกบ่นะครับมันออกก่อนฝนตกก็แสดงว่าเรามีลุ้นนะครับไปครับพี่น้อง ไปลุ้นน้ำกัน ไปลุ้นน้ำกันครับมองนี้น่าจะหลายตัวอยู่พี่น้องหนูมองนี้ เพราะมันมีตัวสองตัวหรอกครับ น่าจะหลายเลยแหละ อืม บ่มีครับ บ่ออกมา นี่ บ่วงบ่ผ่านครับ หมองเคยออกบ่ออกครับพี่น้อง อ่ะลุ้นกันต่อ ฝุ่นพี่น้องมันดูห้อยมันกวดหากิน มันกวดมูนิเหลเอาอยู่ นี่ครับดูพุ่น กับเฮา บ่ผ่านบ่ผ่าน บ่มักกินแหน่อ้อยบ่มึง เอ้าพี่น้องหลังนี้ หลังนี้บ่เห็น ใช่ล่ะ โอ้พี่ครับ หงายท้อง บักท้องขาว <laughs> หมูท้องขาวครับพี่น้อง เอาสิแม่นติดตอนก่อนที่แจ้งนี่นี่ติดหลังฝนตกแล้วเด้อครับนี่บ่เปียก เก็บครับผม เก็บแต้มเก็บแต้มโอ้หนูพุกอยู่นี่ท่านได้พี่น้อง อืม นี่ก็บ่ออกมากินครับ อืม นี่ครับ บ่มีห้อยออกมากินเลย มันออกมาดุดกินอยู่มันหนูซิ่งหน่อยกิน อ๋อน่าขนูปุกน่าสิติดนะ หมดแล้วครับพี่น้องข้างใต้เดี๋ยว หลังสุดท้ายมองกันครับเทิงๆไปเบิ่งน้ำกันครับ หลังสุดท้ายใส่ไว้หน้าขวยครับพี่น้อง หน้าขวยเลย ผมว่ามันน่าจะบ่ออกกันเห็นบ่ครับมันบ่ออกอีหลี เพราะว่ามันตื่นฝนแล้วมันขวด มามาอาดหูไว้ครับพี่น้องเห็นบ่ นี่ครับ บ่ออกเลยมองนี่ เดี๋ยวอยู่นี่แหละเดี๋ยวเจอกันรอบหน้า เพราะว่ามีตัวหนูทองขาวติด ได้สองแต้มใหญ่ๆครับพี่น้อง บักใหญ่เลยตัวนี้อุ้ยคุ้มครับ บางนี้เอามันสามสี่เทียแล้วบ่ได้จักเทื่อ ทั้งเงียขี้ไต่ทั้งเงีย ไอ้ เงียปูแล้วก็ทั้งมัน มันสับปะหลังอีกสุดท้ายมาจบด้วยเงีย เงียห้ำครับโอ้ยก่อนหน้านี้มันเงียข้าวเปียก ซื่อๆนะครับเงียข้าวเปียกบ่ได้มีห้ำ เงียข้าวเปียกผสมห้ำรอบสุดท้ายเงียข้าวอ้อยนะครับเรียบร้อยเลย เอา นี่ครับกลุ่มนะครับพี่น้อง ไม้นี่ โอเคครับผม สองแต้มครับผมแก้มือสำเร็จครับสำหรับ ไม้หญ้าในเปียเฮาหญ้าหวาน แต่ว่าก็เหลืออีกหม่องฟังห้วยนะครับผมพี่น้องเพราะมันบ่ออก อันมาปิดหูไว้ นะครับเพราะว่าผมว่ามันมันน่าจะย่านฝนนั่นแหละ ตื่นฝนแล้วก็บ่ออกเลยนะครับผม อ่ะได้มาสองแต้มครับเช้านี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมคือเก่าครับพี่น้อง อยู่ดีมีแห้งโศกมัน สุขภาพร่างกายแข็งแรงสุผู้สุคนกดไลค์กดแชร์ลงท่ง Channel นะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่น้องไปแล้วครับ สวัสดีครับ ครับผมขัวหนูครับห้อง